นะโมตัสสะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจิมานิภิกขเวทนานิ กตมานิปัญจ สัทธาทนังสีลทนังสุตทนังจากทนัง ปัญญาทนัง อิมานิโคภิกขเวปัญจทนานีติ บัดนี้จักแสดงความแห่งอริยทรัพย์ห้าประการ เพื่อสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ใคร่ต่อบุญกุศลสัมมาปฏิบัติ อันจะเป็นที่พึ่งแก่ตนโดยสมควร อันคนทั้งหลายซึ่งเกิดมาในโลกนี้ ที่สมมุติกันว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล ก็เพราะอาศัยของสองอย่างคุมกัน คือกายกับใจ แต่กายกับใจนั้นสองส่วนจะเป็นผาสุกถาวรอยู่ได้ ก็ด้วยต่างมีอาหารเป็นเครื่องบูรณะเลี้ยงดูอาศัย อาหารทางร่างกายนั้นตามที่เข้าใจและเห็นกันอยู่ ที่เป็นสิ่งสำคัญขาดไม่ได้ ก็ได้แก่ปัจจัยทั้งสี่คือ 1. เครื่องป้องกันความหนาวและร้อน เช่นผ้านุ่งผ้าห่มเป็นต้น 2. เครื่องบริโภค เช่นข้าวปลาเป็นต้น 3. ที่อยู่อาศัย เช่นบ้านเรือนเป็นต้น 4. ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บ ทั้งสี่ประการนี้เป็นอาหารจำเป็นสำหรับร่างกายขาดไม่ได้ ถ้าบกพร่องก็ย่อมทำให้ไม่มีความสุข ถ้าขาดเสียทีเดียวร่างกายก็ตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงมีพุทธภาษิตว่า สัพเบสัตตาอาหารัตถิติกา สัตว์ทั้งหลายดำรงทั้งสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงดำรงอยู่ได้ ก็เพราะอาศัยอาหารดังนี้ แต่อาหารของร่างกายมีเครื่องนุ่งห่มและโภชนะเป็นต้น ต้องอาศัยความทำการแลกเปลี่ยนซื้อขาย กันและกันจึงจะได้สิ่งของนั้นๆมาบำรุงความสุขแห่งร่างกาย สิ่งที่จะซื้ออาหารของร่างกายนั้น โดยเจาะจงที่สำคัญก็คือทรัพย์นั่นเอง ทรัพย์นั้นซึ่งออกหน้าออกตาหรือเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกในการใช้จ่าย ก็ได้แก่เงินตราและสิ่งซึ่งใช้แทนเงินตรา ที่เรียกกันว่าธนบัตร เพราะฉะนั้น โภคทรัพย์จึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ ที่จะต้องสรรหา ภาคเพียรพยายามแสวงหามาเพื่อบำรุงร่างกายจิตใจ และคนที่ควรบำรุงต่อไปจนกว่าจะหมดชีพ และทางที่จะแสวงหาโภคทรัพย์นั้น ก็ควรแสวงหาแต่ในทางที่ชอบธรรม เช่นทำมาค้าขายเป็นต้น ซึ่งตนเองจะไม่ต้องเดือดร้อน เพราะรู้สึกว่าทำผิด ทรัพย์ที่หามาได้แต่การประพฤติทุจริต แม้จะบำรุงตนและบุคคลอันเป็นที่รักให้เป็นสุขสำราญ แต่ใจก็ไม่ชื่นบานเหมือนอย่างที่ตนแสวงหาได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง เพราะทุจริตนั้นเองจะคอยสะกิดใจอยู่เสมอ ทำให้ไม่รู้จักลืม เปรียบเหมือนของโสโครกซึ่งมาติดร่างกาย แม้จะไม่มีผู้อื่นรู้เห็น ตนของตนก็อดรู้สึกไม่ได้ ยิ่งเมื่อมีใครๆรู้เห็นด้วยก็ยิ่งซ้ำร้าย ทำให้เป็นที่เกลียดหน่ายของประชุมชน ข้อนี้ฉันใด การแสวงหาทรัพย์ในทางประพฤติทุจริต ก็ย่อมเป็นเหตุให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจอยู่ไม่เป็นสุข อย่างแรงถึงกับต้องโทษทุกข์ เช่นถูกจองจำและประหารชีวิตเป็นที่สุด มีตัวอย่างปรากฏอยู่เนืองๆฉะนั้น การแสวงหาในทางทุจริตจึงสู้การแสวงหาในทางสุจริตไม่ได้ จะได้มากหรือได้น้อยและเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไร เมื่อได้ทำไปในทางสุจริตแล้ว ย่อมได้รับความเย็นอกเย็นใจ มีผู้เคารพนิยมนับถือ ไม่จำเป็น ไม่เป็นที่รังเกียจของเพื่อนมนุษย์ และเป็นอันได้ทำความสุขแก่คนอื่นโดยทั่วไปด้วย เพราะเขาไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจเพราะตัวเรา การแสวงหาเลี้ยงชีพในทางที่ชอบ เป็นประโยชน์ดังกล่าวมาเช่นนี้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงถือเป็นกิจสำคัญ ของผู้นับถือพระพุทธศาสนาทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ และได้ทรงยกเป็นข้อปฏิบัติอันสำคัญ จัดไว้ในลำดับอริยมรรคข้อที่คำรบห้า ซึ่งมีชื่อว่าสัมมาอาชีโว แปลว่าการเลี้ยงชีพในทางที่ชอบ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อยังมีชีวิตอยู่แล้ว ถ้าขาดแคลนบกพร่องด้วยทรัพย์สินสำหรับจับจ่ายหาสิ่งของมาสนับสนุนความสุข ก็ย่อมทำให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนลำบากมาก ส่วนทางใจก็พลอยเดือดร้อนยุ่งยากไปด้วย และไม่เป็นการสะดวกในอันที่จะบำเพ็ญบุญกุศล สัมมาปฏิบัติในทางพระศาสนา เพราะฉะนั้นโภคทรัพย์ จึงนับเป็นสมบัติสำคัญจำต้องปรารถนาเป็นเบื้องต้น แม้สมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ทรงชักนำพุทธบริษัทให้รู้จักดำรงตน ให้เป็นปึกแผ่นในโลกนี้ ด้วยอุบายวิธีสี่ประการคือ อุฏฐานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความมั่นหนึ่ง อารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยความรักษาหนึ่ง กัลยาณมิตตตาความเป็นผู้มีมิตรสหายเป็นคนดีหนึ่ง สมชีวิตา เลี้ยงชีพโดยสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้หนึ่ง ดังนี้ นรชนผู้ตั้งตนได้ในภพนี้ ในอดีตที่ล่วงมาแล้วก็ตาม ในปัจจุบันเวลานี้ก็ตาม ในอนาคตการข้างหน้าก็ตาม ต้องล้วนเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยคุณสมบัติทั้งสี่สถาน ดังแสดงแล้วทั้งนั้น ส่วนผู้ซึ่งตั้งตนไม่ได้ ถ้าจะตรวจดูคุณสมุทัย ทั้งสี่ประการในตนของผู้นั้นๆแล้ว ย่อมต้องบกพร่องไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง หรือขาดทั้งหมดทีเดียว อาศัยความจริงเป็นเช่นนี้ พุทธาธิบัณฑิตทั้งหลาย ผู้รักตนตั้งใจสงวนสกุลวงศ์ เพื่อหาความสุขให้แก่ตนและผู้อื่นซึ่งเกี่ยวข้อง จึงสมควรจะดำเนินตามทำนองแห่งพุทธโอวาททั้งสี่ประการ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วในเบื้องต้นนั้น แต่เป็นธรรมดาของคนเราแม้จะมั่งมีสีสุขสักเพียงไร ก็เป็นไปชั่วเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อมรณะภัยมาถึงเข้าแล้ว ย่อมหมดอำนาจหมดสิทธิ์ในทรัพย์สินสมบัติซึ่งเคยถือว่าเป็นของของตน กลับเปลี่ยนรูปตรงกันข้าม กล่าวคือกลายเป็นของผู้อื่นไปหมด โดยที่สุดอัตภาพร่างกายซึ่งเป็นที่อาศัยอยู่ของใจ ก็ไม่ยอมติดตามใจไปด้วย แตกสลายเป็นดินเป็นเถ้าอยู่ในโลกนี้เอง ปล่อยให้เราคือใจไปตามยถากรรม ซึ่งได้สั่งสมอบรมบำเพ็ญไว้ คือกุศลกรรมก็จะส่งไปในที่ที่ดี อกุศลกรรมก็จะส่งไปในคติที่ชั่ว กรรมคือความกระทำก็ย่อมจำแนกวิพากสัตว์ให้ได้รับผลโดยสมควรแก่การกระทำฉะนั้น เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาจึงไม่ควรประมาทลืมตน ยินดีหมกมุ่นอยู่แต่ในการแสวงหาทรัพย์สมบัติ บำรุงความสุขชั่วคราวชั่วชีวิตอย่างเดียว ควรใช้ปัญญามองดูให้ไกลให้กว้างออกไปอีก ไม่ควรติดอยู่แต่ในความสุขที่ใกล้ที่สั้น ควรหาโอกาสหาเวลาสั่งสมอริยทรัพย์ ซึ่งจะเป็นของติดใจไปด้วย เพราะการกระทำคุณงามความดี จะยังมีชีวิตอยู่ในภพนี้ก็ตาม จากภพนี้ไปแล้วก็ตาม ย่อมเป็นสมบัติติดตามใจไปด้วยเสมอ บุญกุศลคุณธรรมความดีที่บุคคลได้สั่งสมอบรมบำเพ็ญไว้ หรือบาปอกุศลที่ได้หลงเพลินกระทำไป ก็ย่อมเป็นสมบัติติดตามไปด้วยกับใจ ฉันนั้น แม้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงพยากรณ์ยืนยันไว้ว่า อุโภปุญญัญจะปาปัญจะยังมัจโจกุรุเตอิทะ บุคคลทำกรรมอันใดไว้ในโลกนี้ จะเป็นส่วนบุญก็ตามส่วนบาปก็ตามทั้งสองประการ ตันหิตัสสะกตังโหติ ตันจะอาดายกัจฉติ กรรมที่เขาทำนั้นแลจะเป็นของเขา เขาจะต้องถือเอากรรมนั้นไป ตันจัสสะอนุกังโหติ ชายาวะอนุปายินี กรรมนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาติดตามตนฉะนั้น ดังนี้ ก็ทรัพย์สำหรับใจนั้นไม่ใช่อื่นไกล โดยเจาะจงก็ได้แก่บุญกุศลสัมมาปฏิบัตินั่นเอง อันบุญกุศลซึ่งสาธุชนจะพึงบำเพ็ญ เพื่อเป็นทรัพย์สำหรับใจนั้น เมื่อกล่าวโดยปริยายก็มีมากมาย ตามพุทธภาษิตในเบื้องต้นว่า ปัญจิมานิภิกขเวทนานิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทรัพย์ห้าประการเหล่านี้แล กตมานิปัญจะ ทรัพย์ห้าประการคืออะไรบ้าง สัทธาทนัง ทรัพย์คือความเชื่อหนึ่ง สีละทนัง ทรัพย์คือศีลหนึ่ง สุตทนัง ทรัพย์คือการสดับตรับฟังหนึ่ง จากะทนัง ทรัพย์คือการบริจาคหนึ่ง ปัญญาทนัง ทรัพย์คือปัญญาหนึ่ง อิมานิโคภิกขเวปัญจทนานิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทรัพย์ห้าประการเหล่านี้แล เบื้องหน้าแต่นี้จะได้อธิบายความตามพระพุทธภาษิตนี้เป็นข้อๆต่อไป สัทธาทนัง ทรัพย์คือศรัทธา ได้แก่ความเชื่ออันประกอบด้วยเหตุผล มิได้เชื่อโดยความหลงงมงาย แสดงโดยเจาะจงก็ได้แก่เชื่อกรรมเชื่อผล นี้เป็นลักษณะแห่งศรัทธา ข้อที่ว่าศรัทธาเป็นทรัพย์นั้น เพราะธรรมดาศรัทธาเมื่อเกิดขึ้นในใจของผู้ใดแล้ว ย่อมทำให้ผู้นั้นเว้นจากสิ่งซึ่งเป็นบาปเป็นอกุศล ประกอบตนอยู่แต่ในความดีความชอบ อันจะพึงเป็นสมบัติติดตามตนไปได้ และเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและผู้อื่น ทั้งหาโอกาสบำเพ็ญศีลบำเพ็ญทานอยู่เสมอ ทั้งในคราวจำเป็น ทั้งในคราวพิเศษ ทั้งในคราวประจำ ข้อนี้ย่อมเป็นความจริง สาธุชนทั้งหลายผู้จะสมาทานศีล รักษาศีลให้บริสุทธิ์อยู่ทั้งในที่ลับทั้งในที่แจ้งก็ดี หรือจะบริจาคทรัพย์สมบัติ อันเป็นของหาได้ด้วยความยากลำบาก น่าจะหวงแหนเก็บไว้ก็ดี หรือผู้ที่จะบริจาคให้แก่สถานที่เป็นจำนวนมาก โดยไม่ได้หวังอุปการะตอบแทนก็ดี ถ้าหากไม่มีศรัทธาความเชื่อกรรม เชื่อผล เชื่อบุญ เชื่อบาป เป็นพื้นของใจอยู่แล้ว ก็ยากที่จะสามารถกระทำได้ ต้องมีศรัทธาเป็นพื้นของใจ จึงจะบำเพ็ญคุณงามความดีเช่นนั้นได้ รวมความว่า ศรัทธาเป็นคุณสมบัติสำหรับจับจ่าย ซื้อทาน ซื้อศีล ซื้อคุณงามความดีประการอื่นๆต่อไป ถ้าไม่มีศรัทธาแล้วไซ คุณความดีดังแสดงมาแล้วก็หาเกิดขึ้นได้ไม่ เปรียบเหมือนผู้ไม่มีทรัพย์เงินตรา หรือธนบัตรจะใช้ ก็ไม่สามารถที่จะซื้ออาหารและเครื่องนุ่งห่มได้ฉะนั้น เพราะฉะนั้นศรัทธาจึงจัดว่าเป็นทรัพย์ประการหนึ่ง ศีลทนัง ทรัพย์คือศีลประการที่สองนั้น ได้แก่ความสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย ไม่พูดไม่ทำ การที่เบียดเบียนผู้อื่นสัตว์อื่นด้วยเจตนาร้าย นี้เป็นลักษณะของศีล มีประเภทต่างกันโดยฐานะของบุคคล เช่นศีลห้า ศีลแปด ศีล10 ศีล227 เป็นต้น ส่วนที่จัดว่าศีลเป็นทรัพย์ประการหนึ่งนั้น เพราะเป็นภาคพื้นแห่งคุณธรรมความดีอื่นๆอย่างสำคัญ บุคคลผู้ประพฤติทุจริตต่างๆ ตั้งต้นแต่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ก็เพราะไม่มีศีลเป็นหลักของใจ ส่วนคนผู้มีศีลเป็นพื้นอยู่แล้ว หาเป็นเช่นนั้นไม่ แม้ไม่ได้เป็นคนคิดดีวิเศษอย่างไร ก็ยังเป็นพลเมืองที่ดี เป็นคฤหบดีผู้ครองเรือนครองสกุล อย่างน่าสมาคมคบหา ส่วนในทางธรรม คนผู้มีศีลย่อมรู้สึกว่ามีความอิ่มใจ มีความชื่นใจ สบายอกสบายใจ ในความประพฤติของตน ไม่ต้องหมองมนใจ เพราะเหตุแห่งความประพฤติ ผู้มีศีลย่อมรู้สึกภูมิใจ มีความแช่มชื่น ยิ้มแย้มอยู่ภายใน เหมือนอย่างผู้มีโภคทรัพย์เป็นเครื่องอิ่มใจฉะนั้น อันหนึ่งท่านแสดงว่า การบริจาคทานซึ่งจะมีอานิสงส์ผลอย่างงดงาม ก็ด้วยอาศัยทายกผู้บริจาคและปฏิคาหกผู้รับ ต่างมีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ตามฐานะด้วยกันทั้งสองฝ่าย เพราะเช่นนี้ผู้บริจาคทานในเบื้องต้น จึงมีวิธีสมาทานศีลเสียก่อน และสอดส่องเลือกหาปฏิคาหกผู้ประพฤติปฏิบัติชอบ ผลของการบริจาคจึงจะไพศาลน่าปรารถนา เปรียบเหมือนชาวนาที่จะหว่านพืชเพื่อเกิดผล ก็ต้องหาพื้นที่ที่ดี ไม่มีหญ้าและสัตว์อันจะทำอันตรายฉะนั้น ศีลเป็นปัจจัยให้คุณธรรมอย่างอื่น มีผลทวีขึ้นเช่นนี้ เพราะฉะนั้น สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ทรงแสดงว่า สีลปริภาวิโตสมาธิมหัพพโลโหติมหานิสังโซ สมาธิอันศีลอบรมดีแล้ว ย่อมมีผลมีอานิสงส์ใหญ่ดังนี้ ศีลมีคุณลักษณะดังบรรยายมาเช่นนี้ จึงจัดว่าเป็นทรัพย์อีกประการหนึ่ง สุตะทนัง ทรัพย์คือสุตะ การสดับตรับฟัง ได้แก่การอ่าน หนังสือทางจักษุก็ดี การฟังเรื่องต่างๆทางโสตก็ดี ซึ่งเป็นเรื่องให้เกิดคุณประโยชน์และปัญญาความรู้ จัดว่าเป็นสุตะการสดับตรับฟัง ส่วนที่ว่าสุตะเป็นทรัพย์นั้น การสดับเป็นการถ่ายทอดความรู้ ซื้อความรู้ของผู้อื่นมาเป็นของของตน อันคนทั้งหลายซึ่งจะรู้ดีรู้ชอบในศิลปวิทยา และกิจการงานตลอดถึงบาปบุญคุณโทษทุกๆอย่าง ด้วยตนเองผู้เดียวหาได้ไม่ ต้องอาศัยการศึกษาการสำเนียกโดยลำดับมา จึงจะเป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยศิลปวิทยาและคุณธรรมต่างๆ การสดับนั้นอย่างต่ำย่อมทำใจให้เยือกเย็นสงบระงับ ไม่มีกุศลจิต อย่างอื่นมาแทรกแซงในขณะที่ได้สดับตรับฟังอยู่นั้น ท่านจึงจัดว่าเป็นบุญเป็นกุศล เพราะฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนา จึงกำหนดวันฟังธรรมไว้ ซึ่งเรียกว่าวันธรรมัสสวนะ ฝ่ายพุทธศาสนิกชนผู้มีปัญญา ก็ได้นิยมสดับตรับฟัง ไม่เกรงต่อการเสียเวลา และทนต่อความเมื่อยล้าอยู่ได้เป็นเวลานานๆ เมื่อมีการงานอันใดซึ่งเกิดขึ้น ก็มักปรารภการสดับฟังด้วยส่วนหนึ่ง เพราะเป็นการเพิ่มอริยทรัพย์ให้มีจำนวนมากขึ้นทุกๆคราวที่ฟัง กล่าวคือให้เกิดความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงอนุโมทนาว่าเป็นอุดมมงคลในมงคลสูตร และเมื่อได้สดับตรับฟังมากๆบ่อยๆแล้ว ก็ยังเป็นเหตุให้เป็นพหุสุตบุคคล มีความสามารถมากขึ้นเสมอ ผู้ที่มีความรู้อยู่กับตนแล้ว ชื่อว่ามีทรัพย์อย่างติดแน่นแน่นอนอยู่ด้วย จะไปยังที่สานุทิศไหนๆก็ไม่ต้องตกทุกข์ได้ยาก ผู้ที่ตั้งตนได้ในทางฆราวาสก็ดี หรือเจริญงอกงามในพระศาสนาก็ดี ก็ด้วยอาศัยคุณสัมปทาคือสุตะนี้เป็นหลัก จึงให้เกิดทรัพย์ เกิดคุณงามความดีอย่างอื่นๆ เป็นอเนกประการดังนี้ เพราะฉะนั้นสุตะการสดับ จึงจัดว่าเป็นทรัพย์อีกประการหนึ่ง จาคะทนังทรัพย์คือการบริจาค ได้แก่ความที่บุคคลมีเจตนาดี เฉลี่ยทรัพย์สมบัติที่เหลือใช้เหลือบริโภคของตน ออกให้แก่ผู้อื่นหรือสถานที่ เช่นโรงพยาบาลและอาวาสวิหาร ด้วยคิดจะบูชาคุณของท่านผู้ทรงคุณก็ดี ด้วยคิดจะอนุเคราะห์ท่านผู้ตกทุกข์ได้ยากก็ดี นี้เป็นลักษณะของจาคะการบริจาค ส่วนที่ชื่อว่าเป็นทรัพย์นั้น เพราะการบริจาคย่อมทำใจของทายกให้มีความปราบปลื้มยินดี ด้วยรู้สึกว่าตนได้บำเพ็ญความดี ซึ่งยากที่คนตระหนี่จะกระทำได้ แม้ถึงทรัพย์สินจะหมดเปลืองไป ก็หมดไปในสิ่งซึ่งเป็นประโยชน์ เป็นการให้ความสุขความสำราญแก่ผู้อื่น คนผู้ให้ความสุขแก่ผู้อื่นเช่นนี้แล้ว แม้จะไม่ได้รับอามิสสิ่งของตอบแทนเห็นทันตา ถึงเช่นนั้น ใจของผู้บริจาคย่อมเป็นสุขแจ่มใส ต่างจากใจที่ให้ความทุกข์แก่ผู้อื่นมาก ด้วยเหตุนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงว่า สุขสดาตาเมธาวี สุขังโซอธิกัจฉติ แปลความว่า ท่านผู้มีปัญญาให้ความสุขแก่ผู้อื่นแล้ว ท่านผู้นั้นย่อมได้รับความสุขดังนี้ การให้การบริจาค แม้จะเป็นการทำทรัพย์สินให้หมดเปลืองไปก็ตาม แต่ก็เป็นเครื่องทำใจของผู้บริจาคให้มีความภาคภูมิอิ่มเอิบได้ เหมือนอย่างคนผู้มีโภคทรัพย์ภายนอกแล้ว ได้รับความอิ่มใจฉะนั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงจัดจาคะการบริจาคว่าเป็นทรัพย์อีกประการหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา ปัญญาทนังทรัพย์คือปัญญาประการที่ห้านั้น ได้แก่ความรอบรู้ความเฉลียวฉลาดหลักแหลม ในอันที่จะนำตนให้พ้นจากหายนะความเสื่อมเสีย ประสบวัฒนะความเจริญรุ่งเรือง นี้เป็นลักษณะของปัญญา ส่วนที่ว่าปัญญาเป็นทรัพย์นั้น เพราะเป็นเหตุทำบุคคลให้รู้จักแสวงหาความสุข หลบเลี่ยงทางแห่งความทุกข์ จริงอยู่ปัญญานี้เมื่อเกิดมีแก่ผู้ใดแล้ว ในทางคดีโลก ย่อมนำให้ผู้นั้นรู้จักถากถางทางอาชีวะให้ปลอดโปร่ง นำตนและครอบครัวให้ได้รับความสุขกายสบายใจ เป็นผลจนกว่าจะหมดชีพ เพราะในชีวิตกว่าจะถึงที่สุดก็เท่ากับการเดินทาง ถ้าบุคคลหลงงมงายไร้สติปัญญา ไม่รู้จักแสวงหาความสุขให้แก่ตนแล้ว ย่อมเป็นการทุกข์ยากลำบากมิใช่น้อย ถ้ามีปัญญาเป็นทรัพย์อยู่กับตน ย่อมรู้จักเลือกค้นหา ซื้อความสุขได้สะดวก ในทางคดีธรรม ท่านผู้มีปัญญาย่อมรู้จักสั่งสมบุญกุศล ติดตามตนไปยังสัมปรายภพ อย่างสูงคนผู้มีปัญญา ย่อมรู้เท่าทันตามความเป็นจริงของสังขาร ไม่หลงงมงาย แก้หรือฝืนสภาพที่เป็นจริง รู้จักปล่อยไปตามคติธรรมดาของเรื่องหรือสิ่งนั้นๆ ไม่มีความเกาะเกี่ยวยึดถือในสิ่งทั้งปวง รู้จักหาความสุขความบริสุทธิ์ให้แก่จิตใจ สรุปความว่า คนผู้มีปัญญาขั้นต้น ย่อมรู้จักทรงตนได้ในโลกนี้อย่างสะดวกสบาย ขั้นที่สองรู้จักเก็บหอมรอมริบเสบียงบุญ กล่าวคือบุญกุศลสัมมาปฏิบัติสำหรับเดินทาง เพื่อเป็นที่พึ่งพำนักในสัมปรายภพภายหน้า อย่างสูงเป็นที่รู้จักอย่างสูงรู้จักดำเนินในปฏิปทา ปลดเปลื้องความทุกข์ร้อนได้ทั้งมวล ทำจิตใจให้สงบใสบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสเป็นสุขอย่างแท้จริง ท่านผู้มีปัญญาโดยอาการสามสถานเช่นนี้ ใช่จะหาความสุขให้แก่ตนโดยฝ่ายเดียวก็หาไม่ ยังเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขแก่ท่านผู้อื่นด้วย เช่นสกุลใดมีบุตรธิดา มีปัญญาเฉลียวฉลาดหลักแหลม สกุลนั้นก็ย่อมได้รับความสุข ครอบครัวใดมีท่านผู้เป็นใหญ่ซึ่งประกอบด้วยปัญญาดี ครอบครัวนั้นก็ย่อมมีความสุขสวัสดีเป็นผล สกุลวงใดมีท่านผู้เป็นประมุข มีปรีชาสามารถฉลาดหลักแหลมเป็นสีอยู่ สกุลวงนั้นก็ย่อมเป็นสุขมาก เป็นที่อุ่นใจของคนทั้งหลาย ประเทศใดมีคนมีปัญญามากด้วยกัน ประเทศนั้นก็มีความเจริญรุ่งเรืองทันสมัย ศาสนาใดมีพระศาสดาและพระสาวกทรงปัญญาคมคาย ศาสนานั้นก็มั่นคง สามารถทำให้เกิดมรรคผลและความสุขแก่ผู้นิยมนับถือยาวนานได้ชั่วกาลนาน ตามที่บรรยายมานี้ประมวลความได้ว่า สุโขปัญญาปฏิลาโภ การได้ปัญญาทำให้เกิดสุขดังนี้ ปัญญามีคุณลักษณะ กล่าวคือเป็นของที่จะซื้อความสุขในภพนี้ภพหน้า และความสุขอย่างยิ่งให้แก่ตนและผู้อื่นได้ จึงจัดว่าเป็นทรัพย์อีกปริยายหนึ่งเป็นประการอวสาน ประมวลเป็นอริยทรัพย์5ประการ คือศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ และปัญญา ดังมีอรรถาธิบายซึ่งได้พรรณนามา ด้วยประการฉนี้